ให้เสียงภาษาไทยโดยบอสเซน
เพราะโชกุนคิดว่าเผ่ายักษ์คือภัยคุกคาม จึงได้ออกคำสั่งให้กองทัพซามูไรไปปราบเผ่ายักษ์ซะ หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดได้ผ่านพ้นไป ซามูไรจากศูนย์บัญชาการก็ได้ปราบยักษ์ผู้แสนป่าเถื่อนนี้ลงได้สำเร็จ เดี๋ยวนะ ข้าหยิบบทมาผิดหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ช่างมันเถอะ พูดสั้นๆก็คือ ความแค้นระหว่างเผ่ามนุษย์และเผ่ายักษ์ก็ได้สิ้นสุดลง จากนั้นเป็นต้นมาพวกเขาก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข มันแปลกจริงๆนะ
<laughs> ต้องแบบนี้สิถึงเรียกว่าโชว์ที่ดีนะ <laughs> ใช่แล้วครับลูกพี่สมกับเป็นแก๊ง Arataki ของพวกเรา
หัวหน้าที่หลังเวที
ยอดไปเลย แต่น่าเสียดายที่คนของสำนัก Tenryou มาถึงซะแล้ว
จับพวกมันซะ
ฮะ